สองจะไปสองโอเวอร์
ไปแล้ว
โอ้โหนะครับ
พาร์ นะครับแล้วมีมาร์ตินไคเมอร์เจ็ดสิบแปดร่วมนะครับเซร์กาเซียก็ตีหนึ่ง
มีแต่
under นะครับอยู่เจ็ดสิบแปดร่วม
เคย
อ้าวเกตลงเกตลงก่อน
เหมือนกัน โทนี่เอลนี่ตี
พ่อ แกขอตัดผมนี่นะ
ครับ
ตีสองตีเกินอยู่นะครับสอง under เลย
ครับผม
ก็สองโอเวอร์พาร์
โอ้ยแน่น
ครับ
นะฮะโอ้ผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ
ครับ ส่วนทางด้านของลอรี่แมคอิลรอยเป็นยังไงครับ
กอล์ฟดัง
อยู่อันดับ ห้าสิบห้าร่วม
ยาวสวยเลยน่ะ
ที่อีเวนต์พาร์ครับทางด้านของลูกโดนัล
โอ้ยอย่างเงี้ย
ๆเออ
ชนะ
ทรงอะไร
ลูกโรนัล
ไป
คะ
สโต
เออ
นะครับ
ทรงอะไรก็ได้ตามตามใจแม่
นะฮะ ต้องลุ้นนะครับในวันที่สองนะครับว่าผลงานของ
แม่ก๊อฟทรงอะไรคะ
โปรกอล์ฟดังๆนี่
อ๋อ
ทรงอะไร
จะ
อ๋อ
ก็ได้
ขยับฟอร์มดีขึ้นมามากน้อยแค่
หนูเขียง
ไม่ต้องเขียงเยอะหรอก
ไหนนะครับ แล้วยีนโพเตอร์ที่ตีเจ็ด under เนี่ยยังจะคงเส้นคงวาต่อไปหรือเปล่านะฮะ
เขียงแบบเท่ๆหน่อยอะ เขียงประยุกต์ก็มีไหม
ส่วนเรื่องของเทนนิสที่มาดริดนะครับ
ครับเป็นคอร์ดฟ้าคอร์ดฟ้า
มาดริดโอเพ่นอ่าดินฟ้าขอดินฟ้า
skinhead ได้ไหม
อ่าครับผม จะดินหรือจะฟ้า
นั่นแหละสิดินดิน
เอา skinhead แล้วกัน
ถ่ายรูปก่อนตัดดิ
ฟ้า จะเรียกเป็นดินฟ้าไงเพราะว่าถ้าเกิดว่าถ้าเป็นที่โรลังการอดินแดง
เอา skinhead
อืมนี่ดินฟ้าอ่ะครับ
เออนี่ดินฟ้า
ก็ผลนะครับมือวางอันดับนี่ก็ไม่ค่อยพลิกสักเท่าไหร่ครับก็ค่อนข้างจะแบบว่าผ่านเข้ารอบนะครับ
อืม ครับ
โนวัคโยโควิชก็เอาชนะทางด้านของตานิสลาสนะครับ วาลินกาจากสวิตเซอร์แลนด์ไป
อืม
เจ็ดต่อหก แล้วก็ หกต่อสี่
อืม
นะครับ ส่วนทางด้านของโรเจอร์เฟเดอเรอร์ก็ยังเดินหน้าต่อไป
ครับ
นะครับ เอาชนะริชาร์ดกัตเก้จากฝรั่งเศส หกต่อสาม แล้วก็ หกต่อสอง
โอ้แต่ว่าที่พลิกล็อกคุณเอ็มนาดาวตกรอบ
ฮะ
ราฟาเอลนาดาวไปแพ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ
เฟเดอร์เบดาส้โก้ไงเห็นไหม
เพื่อนร่วมชาติ
เออ
โอ้นี่ช็อกเหมือนกันนะเนี่ย
หกสามสามหกเจ็ดห้า
เอ้ผมดูยังไม่เห็นนะ
เออเบดาสโก้ชนะนาดาวนะผมว่าเอ๊ะทำไมเอ๊ะมันดูมีเหมือนมี
ไม่คือไม่ขึ้นอันดับไง
เออไม่นาดาวนะฮะตกรอบไปแล้วนะฮะแพ้เบดาสโก้แล้วมีดาวิดเฟเรของสเปนก็ชนะเพื่อนร่วมชาตินะ
ข้างหน้าไม่ต้องตัดนะ ตรงหน้าผากอะ
โทมัสอาเบโก
ไม่ต้องตัด
นะครับสองต่อหนึ่งเซตนะครับเฟเดอเรอร์ฟอร์มดีขึ้นมานะ
ใช่ใช่
สามารถเอาชนะริชาร์ดการ์เก้ของฝรั่งเศสได้
โอ้ไม่น่าเชื่อนะว่านาดาลจะตกรอบ
แต่ว่า นะ ไปแล้วนะครับหนึ่งคนนะครับนาดาว
โอ้
นะสงสัยไม่ไม่เก่งไป
ครับ
ดินฟ้า
ครับ
เก่งดินแดงมากกว่า
ส่วนผู้หญิงครับ น้องมาเรียชลาโปวา
ครับ
นะครับแม่ก็ ผ่านเข้ารอบแบบไม่ต้องออกแรง
อืม ครับ
นะครับ ชนะผ่านทางด้านขอ้งลูซี่ซาฟาโลวาจากเช็กนะครับแม่ก็คู่แข่งถอนตัว
โอ ครับ อืม
นะครับ ส่วนทางด้านของรัสวันสก้ามืออันดับสี่จากโปแลนด์ชนะทางด้านของโรเบต้า วินซี่จากอิตาลี
อืม
เจ็ดต่อหก แล้วก็ หกต่อสี่
อืม แป๊บแป๊บ
ครับ
นะครับ
นึงแป๊บนึง
ส่วนเซนาวิลเลียมชนะแคลาวอสเนกี้นะ
ผม
อืม
เออสองต่อหนึ่งเซตครับเข้ารอบไป แล้วก็มีแอฟเนสกาวอนสกานะครับยังผ่านเข้ารอบนะครับเอาชนะโรเบต้าวินชีของอิตาลีไปสองต่อศูนย์เซตเลยนะครับนั่นเป็นในผลงานของ นักเทนนิสหญิงนะครับ
ครับผม
มาเรียเซว่ายังอยู่เซนาวิลเลียมยังอยู่นะครับวอสเนกี้ตกรอบไปแล้ว
ครับผม
นะครับ อ่ะ
ไปดูโอลิมปิกกันบ้างครับ ทางด้านของประเทศกรีซนะครับ ก็ได้จุดไฟ
อืม
คบเพลิงที่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์
อ่า ครับ
นะครับของกีฬาโอลิมปิกอย่างเป็นทางการ
อืม
นะครับก็คบเพลิงก็ได้ถูกจุดขึ้นภายใต้พิธีกรรมมันเก่าแก่ตามธรรมเนียมกรีซโบราณ
ครับ
นะครับณวิหารเฮล่าสถาปัตยกรรมเก่าแก่ของประเทศกรีซอายุกว่า
อืม
สองพัน ปี
ครับ
นะครับเมื่อวานนี้เอง
อืมก็มีรอโคนะครับประธานปิกสองพันสิบสองร่วมงานด้วยนะครับ
อืม
ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นแล้วนะครับสำหรับสัญญาณของการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนะครับสองพันสิบสองหรือลอนดอนเกมที่จะเปิดฉากขึ้นนะครับไฟคบเพลิงถูกจุดขึ้นแล้วครับที่วิหารเฮลาในประเทศกรีซเมื่อวานนี้
อืมครับผม
นะครับก็ต่อจากนี้ก็คงจะเรียกว่าวิ่งคบเพลิงต่อกันมานะฮะ
ใช่
จากทั่วประเทศกรีซก็ส่งต่อไปที่เกาะอังกฤษซึ่งตลอดการนับถอยหลัง เจ็ดสิบเก้า วันเนี่ยนะครับจะมีผู้ที่ได้รับเกียรติวิ่งคบเพลิงนะจากทั่วโลกกว่า แปดพัน คน
นะครับคนวิ่งนี่ก็คือสปิรอสจันนิโอนิสนะครับแชมป์โลกว่ายน้ำชาวกรีซซึ่งเกิดในเมืองลิเวอร์พูลนะครับเป็นผู้รับช่วงต่อไฟโอลิมปิกก่อนส่งต่อให้อเล็กลูคอสเด็กหนุ่มวัยสิบเก้าปีจากนิวแฮม
อืม อ่า ครับ อืม ครับ อ่าตอนนี้ก็จะวิ่งให้ถึงอังกฤษนะครับอีกเจ็ดสิบเก้าวันต่อจากเมื่อวานนี้นะฮะ
เขาบอกวิ่ง
ก็จะมีประมาณ แปดพัน คนนะกว่าจะถึงอังกฤษนะฮะอ่ะนั่นเป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้กับ
เออแปดพันกว่าคน ครับผม
Sport Gossip นะครับส่วนผู้โชคดีวันนี้นะครับที่ได้รับผ้าพันคอสวยๆนะฮะอ่านะครับศูนย์แปดสามนะครับ
อืม
สามห้าสองสอง ที ที
เสร็จเร็วจัง
แม้ผลงานไม่ดีแต่เล่นสุดยอดเอฟซีที
เสร็จเร็วจัง
โอ ที นะครับวันนี้เป็นผู้โชคดีที่รับผ้าพันคอสวยๆของ ที ที เอฟ ซี นะครับขอบคุณทุกข้อความนะครับผ่านทาง เอส เอ็ม เอส นะครับ สี่สองสองหนึ่งห้าหกห้า ขอบคุณ Bangkok United นะครับเสื้อของคุณ เอ็ม นะฮะของผมกาฬสินธุ์
ครับผม
เอฟ ซี นะครับแล้วก็ ที โอ ที ด้วยนะครับที่มอบผ้าพันคอสวยๆมามอบกับท่านผู้ชมนะครับขอบคุณปตทแล้วก็โตโยต้านะครับที่เป็นผู้สนับสนุนรายการด้วย
ครับผม
นะครับวันนี้เวลาหมดแล้ว Sport Gossip กลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่วันจันทร์นะฮะแปดโมงถึงเก้าโมงเช้าทางซีสปอร์ต Channel ครับผมอ้วนเชเบเกอร์พรศักดิ์เข็มทัศน์กับคุณเอ็มฮอสกอร์คมสันสีทองลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จัดการหายแล้วลูก
ไปไปไป ไปไม่ไม่ ละมี ฉันอะไรกันบ้างไหมฉันตกใจนะเช
ไอ้เหี้ยอะไรก๊อฟเข้ามาทำไมอะ
ฉันอะไรฉันเป็น คนแบบนี้ ไม่มีอะ อะไร ดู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 
เก๋อย่าอย่าเล่นกระจกลูกเดี๋ยวกระจกแตก
การฝึกสอนกีฬาเรือใบ โดยสมาคมแข่งเรือใบแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์
ยุทธศาสตร์ในการพัฒนากีฬาเป็นเลิศและพัฒนากีฬาสู่อาชีพ สิ่งที่จำเป็นอย่างหนึ่งก็คือการพัฒนาองค์ความรู้ สื่อวีดิทัศน์ชุดนี้มีวัตถุประสงค์ในการที่จะจัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อในการที่จะพัฒนาตัวผู้เล่นตัวนักกีฬาผ่าน ทางผู้ฝึกสอนและผู้ตัดสิน ในการจัดทำสื่อวีดิทัศน์ชุดนี้ ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยร่วมมือกับสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยโดยที่จะนำสื่อวีดิทัศน์ชุดนี้ เผยแพร่ผ่าน การเรียนการสอนผ่านทีวีกีฬาแล้วก็ผ่านสถานศึกษาทั่วประเทศ
ก้มลง
จึงหวังอย่างยิ่งว่า สื่อวีดิทัศน์สำหรับการ ฝึกสอนผู้ฝึกสอนและผู้ตัดสินทั้งชุดนี้จะสามารถ บรรลุวัตถุประสงค์ในการพัฒนานักกีฬาเราสู่ความเป็นเลิศและอาชีพได้ต่อไป
การฝึกสอนกีฬาเรือใบ การฝึกซ้อมกีฬาเรือใบ ประกอบด้วย
ต้องเดิน
การอบอุ่นร่างกาย
เราต้องเดิน
การเตรียมอุปกรณ์ก่อนการฝึกซ้อม
เตะ
การฝึกซ้อมในน้ำ กฎกติกา
จ้า
การอบอุ่นร่างกาย
จ้า
ถือได้ว่าเป็นขั้นตอนแรกที่มีความสำคัญอย่างมาก
เออก้มลง ก้มหัวลงก้มหัวลงเออ
ต่อการเล่นกีฬาทุกประเภท
แกแล้วเมื่อไหร่แกจะกินอ่ะ
เนื่องจาก
กินแล้ว
เนี่ย
การอบอุ่นร่างกายจะช่วยให้ร่างกายมีความพร้อมที่จะปฏิบัติกิจกรรมกีฬาได้อย่างมีประสิทธิภาพ
กินเลยไหม
เดี๋ยวค่อยกินที่แม่ทำอันนี้เสร็จ
ก้มอีกก้มอีก
โอ้ยแม่ทำให้แต่แม่ปวดหัวอยู่จะเริ่มใหม่แก
การอบอุ่นร่างกายโดยทั่วไป จะแบ่งออกเป็น สี่ ขั้นตอนคือ ขั้นตอนที่หนึ่ง การปรับอุณหภูมิของร่างกาย หรือเรียกกันทั่วไปว่า วอร์มอัพ โดยส่วนใหญ่ จะเริ่มด้วยการวิ่งเหยาะๆและการเคลื่อนที่จากช้าไปหาเร็ว ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ ห้า นาที หรือเคลื่อนที่จนร่างกายเริ่มมีเหงื่อซึมออกมา
กัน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  สวยสวยสวยจริง ศักดิ์สิทธิ์ เวลาที่มันจะหัวเวลาที่มันจะ มันจะสวยสวยสวยจริงใจ ศักดิ์สิทธิ์ เวลาที่มัน เวลาที่มัน เราจะสวยสวยสวยจริงใจ ศักดิ์สิทธิ์ เวลาที่มัน เวลาที่มัน ต้องสวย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 ใจ
ก้มหัวลงก้มก้มหัวลง
ศักดิ์สิทธิ์ เวลาที่มันจะ เวลาที่มันจะห่วง ต้องสวยสวยสวยที่สนใจ ศักดิ์สิทธิ์
ขั้นตอนที่สอง
เวลาที่มันจะ
การยืดเหยียดกล้ามเนื้อ
เวลาที่มันจะห่วง เราจะสวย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 ใจ
อืมก้มลง
เป็นการทำให้กล้ามเนื้อและข้อต่อส่วนต่างๆในร่างกาย
ศักดิ์สิ
มีความยืดหยุ่นตัวดีขึ้น
ทธิ์ เวลาที่มันจะห่วงเวลาที่มันจะ เราต้องจะสวยสวยสวย พ่อ ในกระจกเหมือนกอริลลาเลยอะ
โดยเฉพาะบริเวณข้อต่อแต่ละส่วน
ในกระจกอะ
หืม
จะสามารถเคลื่อนไหวในมุมที่กว้างขึ้น
ใช่ ในกระจกเหมือนกอริลลาเลยอะ
ส่งผลให้การปฏิบัติทักษะกีฬา
พ่อแอมาในกระจกเหมือนกอริลลาเลย
มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น
เหรอไวล่าคือตัวอะไรอ่ะ
แกไปนอนหน่อยไปลูกไป
และยังเป็นการช่วยป้องกันการบาดเจ็บที่อาจเกิดขึ้นในระหว่างการเล่นกีฬา
เดี๋ยวได้กายตรงๆดิตรงๆไม่ต้องเอียงหรอกเออ
เลยสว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 ย
โดยทั่วไป
กายอย่าหันเลยลูกอย่าหันเออ
ขั้นตอนนี้จะใช้เวลาประมาณ
อ่า
สามสิบถึงสี่สิบ
จะดู
นาที
เวลาที่มันจะกลัวเวลาที่มันจะกลัว เวลาจะสวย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 ใจ จับจิต
วิธีปฏิบัติ
เวลาที่มันจะหัว
ให้นักกีฬาเคลื่อนไหวไปให้สุดมุมท่านั้นๆ
เวลาที่มันจะ เราต้องสวยสวย
หรือจนกว่าจะไม่สามารถเคลื่อนไหวไปได้อีก
ศักดิ์ศรี เวลาที่มันจะหัวเวลาที่มันจะหัวเราต้องสวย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 ใจ
คันคัน
ศักดิ์ศรี เวลาที่มันจะหัว
เมื่อฉันจะกลายเนี่ย
เวลาที่มันจะหัว
ช่วง ร่างกายตึงที่บริเวณข้อต่อเอ็นและกล้ามเนื้อที่ได้รับการยืด จากนั้นให้หยุดนิ่งค้างไว้ณตำแหน่งที่มีอาการตึงประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาที แล้วจึงเปลี่ยนท่า ทั้งนี้ควรกระทำอย่างช้าๆ ไม่กลั้นลมหายใจ หลีกเลี่ยงการกระชาก และควรยืดเหยียดกล้ามเนื้อให้ครบทุกส่วนของร่างกาย
เราจะไปตรงไหนกันนี่นี่ก็มีนี่ เราจะไปตรงนี้ มันดีนี่อ่ะ
ขั้นตอนที่สาม
จะเป็นนี้
การออกกำลังกายประจำวันแบ่งเป็น
เห็น
การวิ่งระยะไกล
ดูแลมานี้ น้ำจบมา
ใช้เวลาประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาที
พี่ พี่ พี่
การวิ่งระยะสั้น โดยใช้ความเร็ว ซิทอัพ และ ท่าการโหนเรือ
เย่ตัดผมมาแล้ว
ขั้นตอนที่สี่ การฝึกสมาธิ เนื่องจากกีฬาเรือใบต้องใช้ความคิดในการวางแผนตลอดเวลา และยังต้องถูกกดดันจากคู่ต่อสู้ เพราะฉะนั้นการฝึกสมาธิจึงเป็นส่วนสำคัญมาก ประโยชน์และความสำคัญของการอบอุ่นร่างกายดังกล่าว ผู้ฝึกสอนและนักกีฬาจึงไม่ควรมองข้ามการเตรียมความพร้อมก่อนการเล่นกีฬา การเตรียมอุปกรณ์ก่อนการฝึก เป็นขั้นตอนที่สำคัญมาก สำหรับนักกีฬาล่อนใบ เพราะการปรับแต่งตามสภาพของลมจะทำให้เรือมีความเร็วมากขึ้น จึงต้องเรียนรู้ถึงการปรับแต่งอุปกรณ์ตามสภาพลม ดังนี้ หนึ่ง ลมเบา จะเริ่มผูกใบตั้งแต่หัวเสาจนถึงโคนเสา และรวมไปถึงหัวบูมและท้ายบูม ควรผูกทุกเส้นตลอดแนวให้ห่างจากเสาประมาณ ห้าถึงแปด มิลลิเมตร
ชีวิตต้องมี โอ้โหสุดยอด
สอง ลมปานกลาง จะเริ่มผูกตั้งแต่หัวเสาจนถึงโคนเสา
โอ้
หัวเสาเส้นที่หนึ่งและสองควรผูกห่างประมาณ สามถึงห้า มิลลิเมตร
กายอย่างนี้
นั่งมาเลย
เส้นที่ สามถึงหก ควรผูกห่างไม่เกิน ห้าถึงแปด มิลลิเมตร
ไปเฟน เอลอาร์
เส้นที่เจ็ดและแปดควรผูกห่างประมาณ สามถึงห้า มิลลิเมตร สาม ลมแรง จะเริ่มผูกตั้งแต่หัวเสาจนถึงโคนเสา
เป็นรู้ได้ไง
หัวเสาเส้นที่หนึ่งควรผูกชิดติดกับเสาเส้นที่สองควรผูกห่างประมาณ สาม มิลลิเมตร เส้นที่สามและสี่ควรผูกห่างไม่เกิน ห้า มิลลิเมตร
มั่ว
เส้นที่ห้าควรผูกห่างประมาณ แปด มิลลิเมตร เส้นที่หกและเจ็ด
ไม่ใช่ดอก
ควรผูกห่างไม่เกิน ห้า มิลลิเมตร เส้นที่แปดผูกชิดติดกับเสา การฝึกซ้อมในน้ำ แท็ก หมายถึงการกลับใบทวนลมจากทิศทางหนึ่งไปอีกทิศทางหนึ่ง ในการฝึกซ้อมตามเรือใบนักกีฬาจะต้องมีการฝึกซ้อมอย่างเป็นระบบมากขึ้น กล่าวคือการกลับใบทวนลมนั้น การกลับใบแต่ละครั้งจะทำให้เรือเสียระยะทางไปประมาณสองชั่วโมงเรือ แต่ในการฝึกจะฝึกในการใช้เทคนิคเพื่อให้เสียระยะทางน้อยที่สุด ซึ่งเรียกว่าโรแท็ก จะแตกต่างจากการกลับใบแบบธรรมดามาก ซึ่งจะต้องมีการฝึกอย่างเป็นระบบและสม่ำเสมอ โดยมีขั้นตอนดังนี้
ไม่นะ
หนึ่ง
เจล
สร้างความเร็วของเรือให้มากที่สุด
ไม่เตี้ยแล้วพอมาก็เลอะมือไปแล้วนะ
และเริ่มดันหางเสือออกไปจากตัวจนกระทั่งหัวเรือเข้าหาลม
นี่ปัดก่อน ปัดก่อน
และใช้น้ำหนักตัวโหน
ปัดกาย
จากนั้นจะทำให้เรือเอียงขึ้นไปเล็กน้อย
ปัดตัว ไม่ทาหรอก
เพื่อให้เรือกลับได้ในและยังเป็นการสร้างความเร็ว
มันกลัวเจลมันเป็นโรคอะไรเนี่ย
ไม่ลงค่ะ
มากขึ้นเพื่อมาทดแทนความเร็วของเรือที่กำลังจะหมดไป
ทำไมอ่ะ อยากหัวตั้งไง
ไม่อยาก
สอง เมื่อเรือเริ่มเอียงและหัวเรือเริ่มเปลี่ยนทิศเข้าหาลม
จะได้ขอตั้งเป็นเป็นแบบมงกุฎอ่ะ
มือด้านที่ถือหางเสือไปจับขอบเรือด้านตรงข้ามให้เรือเอียงขึ้น
พ่อ ขอตัดด้วยขอตัดด้วย
ส่วนมือด้านที่ถือเชือกจูงเรือ
ถ้าขอตัดด้วยขอตัดด้วยขอตัดได้
อะไรนะ
ชี้ไปวางบน
ขอตัดด้วย
แต่ทรงพี่กายไง
ตรงกลางลำเรือเพื่อดันตัวขึ้น
ใช่ ตัดทรงตรงนี้
โดยพยายามถ่ายน้ำหนักตัวไว้ที่จุดศูนย์กลางของเรือ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงเนี้ย
อืม